ให้เราเก็บได้ใน ขอให้เราได้เก็บในระยะเวลาที่มันเหมาะสม นะครับเก็บได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ถ้าเราเก็บแบบอดทนคืออดทนคือว่าอดทนที่จะ บางทีบางคนเนี่ยเก็บมาปุ๊บพอขึ้น หมื่นหนึ่งสองหมื่นก็ขายทิ้งไป อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อ พระทุกอย่างนะครับผมเชื่อว่านับวันนับวันเนี่ยมันก็ต้องแพงขึ้นขึ้นไปตามหนึ่งเลยตามค่าเงินที่มันน้อยลง สอง ขึ้นไปเพราะว่าตามที่ ตัววัตถุมงคลเนี่ยมีน้อยลงนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างอดีตเนี่ยว่า พระหลวงปู่โต๊ะก็แล้วกัน หลวงปู่โต๊ะเนี่ยเห็นชัดเจน นะครับเมื่อสิบกว่าปีก่อนหรือยี่สิบปีก่อนเนี่ยนะครับ ปิดตาปลดหนี้ ผมจำได้เลยที่ท่าพระจันทร์เนี่ยยกยกยกกล่อง <coughs> กล่องหนึ่งคือหนึ่งร้อยองค์ ใส่กล่องกระดาษมาใส่ใส่กล่องกระดาษเป็นลัง ในลังเนี่ยมีชั้นละประมาณยี่อ่ายี่สิบ ยี่สิบองค์ ห้าชั้น ซื้อกันอยู่ประมาณองค์ละประมาณพันเจ็ด ปลดหนี้ปิดตาปลดหนี้ยันนะเนี่ยพันเจ็ด เมื่อสิบกว่าปีก่อนนั่นเองปัจจุบันปิดตาปลดหนี้องค์หนึ่งเฉพาะพระประมาณสองหมื่น ถ้าไปเจอพระหนาๆหน่อยสามหมื่นสี่หมื่น นะครับ เห็นไหมว่าพอ พอพระเนี่ยแล้วตอนนี้ที่สำคัญเนี่ยจะหาแบบที่มันเป็นกล่องเป็นลังไม่มีอีกแล้ว อย่างนี้ต่างคนก็ต่างมีกันคนละองค์สององค์ห้าองค์สิบองค์ยันอย่างเก่งเลย นะครับนะครับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเวลา เวลาที่ตอนนี้พระท่านเขาเรียกว่าถูก กระจายออกไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะไป อยู่กับหลายๆคนนะครับพออยู่หลายๆคนในโอกาสที่จะกลับมารวมกันเป็นกล่องเป็นลังเนี่ยไม่มีอีกแล้วและสำคัญราคาแพงขึ้นกว่าเดิม หลวงปู่โต๊ะที่แพงขึ้นประมาณสิบเท่านะ สิบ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 เท่าได้เพราะจากสิบกว่าปีก่อนเนี่ยพันพันกว่าบาทเนี่ยพันกว่าบาทเนี่ยซื้อขายกันทีเนี่ยผมมองเนี่ย พันเจ็ด ขายพันแปดสมัยก่อนพันเจ็ดขายพันแปด ปกมะขามเนี่ย ปกมะขามยันตรียันนะเนี่ยที่เราเล่นกันใบ ที่ยันตรีเดี๋ยวนี้อันหนึ่งสามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย พูดถึงทองแดงนะครับ ในอดีตเนี่ยใบละประมาณสองพัน ไอ้ส่วนยันนะนี่ไม่ต้องพูดถึงใบละสี่ร้อยสามร้อยเผลอๆเคยมีคนเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยปกพุ่นปกมะขามพวกนี้ไม่มีราคาเสียด้วยซ้ำ ซื้อไปทำบุญ ปลดหนี้หนึ่งลัง นะครับเขาให้หยิบเนี่ยหนึ่งกำมือหยิบได้เท่าไหร่หยิบไปแต่หยิบให้หยิบหนึ่งกำมือคือเป็นเหมือนของแถม คิดดูนี่หนึ่งคนเนี่ยหยิบมาแล้วไม่ต้องมากห้าถ้าหยิบมาตอนนั้นห้าสิบองค์ ปัจจุบันไม่ต้องมากเอาองค์ละห้าพันก็พอสองสามแสน แล้วโปกใบมะขามเนี่ยหยิบหยิบใส่บาตรหยิบหนึ่งกำมือเท่าไหร่ก็เท่านั้นสองสามแสนถ้าเก็บถึงปัจจุบันแต่ถ้าตอนนั้นเก็บมาได้ฟรีขายองค์หนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้สี่ห้าพันบาท เห็นไหมครับเวลาเก็บพระเนี่ยถ้าเก็บเป็นในปริมาณที่พอสมควรนะ แล้วก็เก็บแบบที่เขาเล่นกันนะ ดีกว่า ท่านเก็บอย่างอื่น เพราะว่าหนึ่งซื้อขายง่าย สอง ท่านไม่ต้องไปเสียภาษีไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไปทำเรื่อง ใช่ไหมซื้อขายตอนไหนก็ได้ และที่สำคัญเนี่ย คือว่าถ้าถ้าถ้าเราได้มาจากที่มาที่มันถูกต้องเนี่ย ใครจะมาบอกว่าของเราเก๊เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราไปทำบุญมาจากวัด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าต่อให้สภาพเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าเราไปเจอพระในราคาที่เหมาะสมพอสมควรแล้วก็น่าสนใจและดูแล้วมีอนาคตเนี่ยผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการลงทุนเป็นที่สุดนะครับ